หน้าและหน้าเลยทุกคันเลย
ขบวนรถ สินค้า กรุงเทพสุไหงโกลก ขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับได้หัวรถจาก จี อี เอ มา
ถ้าไม่อุบิเหตุไม่มีใช้ปู่ด้วย
ค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ขบวนนี้ก็จะเข้าจอดที่ชานชาลาหนึ่ง
ไอ้ที่ใช้ปู่ก็คืออุบิเหตุจริงๆแล้วก็ไม่มีรถจริงๆ
บางซื่อ
เชียงรากน้อย เดี๋ยวเปลี่ยนใกล้มา
สัมภาระส่วนมากแล้วก็สินค้าอะไรที่ไปกับขบวนนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์นะฮะเยอะ ส่งไปแล้วก็ส่งมาขบวน เก้าแปดหก ก็เช่นเดียวกัน รถค่อยๆเคลื่อนผ่านจุดบางซื่อเก่านะครับตอนนี้ปัจจุบันก็ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะครับไม่เปิดเส้นทาง ทำถนนทางข้ามไว้แล้วใส่ป้อมไว้แล้ว
เห็นไหม
สุดท้ายนะล้อมรั้วหมดเลยไม่ให้รถผ่าน
แต่ได้ยินหวีดต้นเลย
ก็ดีนะรถเยอะอยู่นะไม่ใช่ว่ารถน้อยถ้ามีเครื่องกั้นลงจุดนั้นน่าจะ ลำบากพอควรครับ
แล้ว
รถเข้ามาแล้วนะฮะ
ชีวิตที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งและว่าอันตรายจากขบวนรถสินค้าจะเข้าเทียบชานหนึ่งด้วยครับ
จีอีเอ สี่ห้าสี่เจ็ดทำขบวนมา เอ้ยสี่ห้าห้าเจ็ด สี่เจ็ดน่าจะหน้าผูก เออห้าเจ็ด
แม่งก้าวไปหน้าไม่โอนแล้วแม่ ตู้เสบียงแล้ว บอกก้าวไปหน้าแล้วเดี๋ยวพ้นดีกว่าก้าวไปหน้า พ้น พวกตู้เสบียง
พนักงานบนรถมีกี่คน
พวกจะตู้แล้วไม่มีเสบียงนะแต่ว่านะ
ในตู้